ถึงแล้วค่ะทุกคน กรีซ
สวัสดีเช้าวันเดินทางค่ะทุกคน วันนี้เราออกบ้านกันตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยค่ะ มาที่สนามบินตรงดุสเซลดอร์ฟ flight ของเราวันนี้ก็คือ 10 โมงเช้าค่ะ เราจะเดินทางไปที่ประเทศ creece จะไปเกาะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนั้นค่ะ ชื่อว่า crete สำหรับแนนออกเสียงนะคะ ทั้งชื่อเกาะและชื่อประเทศแนนออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ ช่วงนี้มี flight ที่มา landing แล้วก็ take off เยอะค่ะเวลานี้ และเขาก็ใช้รันเวย์เดียวกันด้วย สลับสับเปลี่ยนกันค่ะ ทั้งเครื่องขึ้นแล้วก็เครื่องลง นักบินเขาก็คงคอยฟังคำสั่งจากห้องบังคับการเนาะ ได้เวลาเครื่องของแนน take off แล้วค่ะ รออยู่ อุ้ยหลายลำเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้ขึ้น นี่ค่ะ บรรยากาศด้านล่างมีแม่น้ำด้วยนะคะทุกคน ที่สนามบินดุสเซลดอร์ฟประเทศเยอรมนีค่ะ ขึ้นมาแอร์ก็แจกน้ำใกล้ลงก็แจกช็อกโกแลตค่ะ ใช้เวลาในการบิน 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะมาต่อเครื่องที่มิวนิกค่ะ จริงๆ เขามี flight แบบว่า direct ด้วยนะคะ แต่พวกแนนจองกระทันหันค่ะทุกคนจองไม่ทัน ถ้า direct flight จากที่สนามบินใกล้บ้านไปที่กรีซก็ 4 ชั่วโมงค่ะ แนนบิน 1 ชั่วโมงมามิวนิกแล้วก็ต้องต่อเครื่องไปที่กรีซอีก 3 ชั่วโมงนะคะ บรรยากาศที่สนามบินที่มิวนิกค่ะทุกคนใหญ่มากกว้างมาก รอเครื่องอีก 2 ชั่วโมงค่ะ แวะเข้าไปทานข้าวในเลาส์มีอาหารให้เลือกเยอะมากเลยค่ะที่นี่ เครื่องดื่มพวกแอลกอฮอล์ก็คือ แล้วแต่สะดวกมีเตรียมไว้ให้หมดเสิร์ฟเองชงเองเลยค่ะ ได้เวลาก็เดินทางต่อค่ะทุกคนขึ้นเครื่องแล้ว ตอนที่อยู่เยอรมันยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เลยนะคะ พอขึ้นมามุ่งหน้ามาที่กรีซแค่นั้นแหละ แดดจ้าสว่างเลยค่ะ 3 ชั่วโมงหลับๆตื่นๆค่ะทุกคน ที่นั่งข้างหลังเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะ คุยตะโกนคุยกันค่ะทุกคนยันเครื่องลงเลย feeling บรรยากาศตอนเครื่องลงนะคะทุกคนคล้ายๆ กับที่สนามบินภูเก็ตเลย รับกระเป๋าเสร็จเดินออกมาก็จะเจอเยอะเลยค่ะ บริษัทรถเช่า จัดการเรื่องเอกสารเสร็จก็เดินไปที่รถค่ะทุกคน ที่โน่นจะมีพนักงานเอากุญแจให้ค่ะ
เราจะขับรถไปที่พักอีก 3 ชั่วโมงค่ะ
เป็นสนามบินเล็กๆนะคะ สะดวกมากที่นี่ ขับรถต่อค่ะทุกคน 3 ชั่วโมงไปที่พักทางเหนือของเกาะค่ะ สองข้างทางก็จะขึ้นเขานิดๆ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นทะเล เรียกกันว่าเดินทางตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะทุกคน ภูเขาแถวนี้ไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ค่ะ แต่มีบางช่วงก็จะมีต้นสนใหญ่ ๆ ให้เห็นบ้าง
เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะกรี